งงขวาบนอีกแล้วผมงงใจชิบ
มาดู Magic Esport ครับ
ครับผม
average point ต่อเกม 6 แต้มครับ average kill เนี่ย 4 kill ครับผม average time survival รวมกัน 5 คนนะฮะ 5,057 วินาทีครับชุบกันไปแล้วทั้งหมด
ครับผม ครับ
45 ครั้งครับ 2 ไก่
ใช่ครับทุบเยอะเหมือนกันนะ45ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้หลายๆทีมเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 20-30 นะแล้ววงบีบขึ้นบนตรงนี้เมอร์ลินมอลำพูนคอนเทนเทตครับโอ้สวยๆเลยนะ
มุมนี้ Neotica ขอใส่บุรีรัมย์ระยะไกลกันไป
นี่ครับไหลกลับมารวมตัวกันนะสำหรับทางด้านของเมจิกครับ
วงอัปเดตโอ้โห
ไปที่โอ้
โอ้โหนี่แหละ
ย
กลับมา
กลางวงเลย
นี่แหละชาร์เปอร์ที่ยืนไกลๆยืนดีๆจะเป็นยังไงฮะแบบนี้
โอ้โหคือต้อง
โอ้โห
แล้วเมจิกมาข้างหลังนะตรงนี้ MSC ครับ
เคาะดีจริงๆ
แล้วระเบิดมาก่อนเลย Tongk แล้วเปิดไปเหลือคนเดียวครับ
เรียบ มานิ่มๆเลยฮะเมจิก
โอ้โห มา timing แบบสวยจัดเลยนะตรงนี้
ใช่ครับนี่ฮะ
แล้วสอง
ค่อยๆแงะ
แล้วเห็นแล้วตรงนี้โดนสเปรย์เรียบร้อยครับจบอันดับที่9สำหรับ MS ชลบุรีครับขาดอีก
โอ้แล้วเมจิกคลองพื้นที่ด้านขวาหมดเลยฮะถ้าวงดีดขวาก็หวานเจี๊ยบครับขึ้นบนเป็นที่ Leonzq ไปอยู่แล้วครับ
12 คะแนน โอ้โห แล้วไปรอแล้วด้วยครับเมจิกนะโอ้ยืนโซนค่อนข้างสวยเหมือนกันครับสำหรับเกมนี้นะแต่ว่า2คนที่อยู่ทางด้านล่างเนี่ยต้องรับเดทเทให้อยู่นะ
ครับ
มีโอกาสได้ไก่มากๆครับเมจิกและถ้าได้ไก่ตัวนี้น่าจะแซงชาร์เปอร์แน่นอนและมีโอกาสแซงไปถึงอันดับที่3ครับ MagicEsport ประเดชเกมมิ่งเดินชิดขวาขึ้น high ground โอ้เซตปิดสายได้สวยก็เดิน3แบบนี้ไม่มีใครอยู่ใกล้โดนเคอมาไกลๆครับผมเป็น Tongk เคอโดนด้วยแล้วขาดเม็ดเดียวปูชิวนอนทันแต่ Neotica มีไมค์ออปชั่นและบูโซนบีบมาปูชิวปั๊มเหมือนจะทัน
โอ้ชิว
โอ้โห
อุ้ยระเบิด
และทันจริงๆขึ้นรถมา Neotica หลังแตกเฮ้ยยิงสเปรย์มา
ไปแล้ว โอ้โห
Neotica กำลังจะล่วงแล้วเหมือนไม่ล่วง Tongk เคอมาปูชิวน็อกดาวน์ไปโอ้โหสองคนนี้ปั๊มเลือดคู่ครับ
แล้วระเบิด
อย่างแสบฮะมุมนี้แล้วนี่ไงบูโซนบีบบังคับนี่สถานการณ์มันไม่ดีเท่าไหร่และ10
โอ้โห โอ้โห
คิวของเมจิกครับผม
อุ้ยเป็น Tongk ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
กินแล้วฮะไก่ตัวนี้เมจิกไม่พลาดครับ
เฉียบสองคนไม่ไหวครับผมที่ไปก่อนหนึ่งแต่ว่าโดนสวนมาโดยเบลมอสครับและเรียบร้อยเลีอนคิวมาคิวสติ
ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ลด้วยครับมุมนี้โดนไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ทะลุ
โอ้โห
Leonzq ได้หมดเลย
14 คิวแล้วนะตอนนี้ครับเมจิกต้องบอกเลยว่าถ้ากดไก่นี้ไปอีกเนี่ยโอ้โหคะแนนขึ้นไปลุ้นตั๋วแบบเต็มตัวอีกหนึ่งครั้งนะหลังจากที่ฟอร์มเนี่ยลูดมาครับ
ใช่ครับ
ไม่น่าเลย
นะครับ
น้อยเคาะอยู่
ไม่น่าถอยให้คุณเลย
อ๋อ
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ Neotica ขึ้นหินมาเล่นลำบากครับผมชาเปอร์โดนสเปรย์มาจากลีออน
โอ้โหขาดไปนิดเดียว
เจ็บหนักขึ้นอีกหนึ่งทีฟูโต้มาได้ครับผมเหลือแค่คนเดียวครับชาเปอร์
เรียบ ใช่ครับ
แล้ว Tongk เข้าไปชิดบ้านเลยครับ
ผมว่าตีน้อยน่าจะไม่ให้คิวครับ
จริงแล้วแต่ว่า
เฮ้ย
แต่ Tongk จะเอา
เข้ามายัด
โดด
โดดยิง
แต่ว่า
เฮ้ย
แต่ Tongk จะเอา
เข้ามายัด
โดด
โดดยิง
ได้โดด
โดดยิง
ได้
โอ้โห
เมจิกอีสปอร์ตครับผมเอาจนได้ฮะแล้วไม่ปล่อยให้คะแนนเนี่ยเสียฟรีด้วยฮะจากชาร์เปอร์
เมจิกอีสปอร์ต ใช่ครับ